สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายฮักแพงฮักแพงคือเก่าเด้อค่ะเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิลลี่คนผู้หายนะคะ Welcome to คนผู้หายนะคะค่ะมื้อนี้ลิลลี่ ก็มานำเสนอของหวานเด้อค่ะมื้อนี้ เอเป็นของเอ เอของบริจาค <laughs> ก็ว่าได้ของ น้ำใจความฮักความแพงก็ว่าได้นะคะมื้อนี้ นี่เป็นเอ่อลอดช่องนะคะ เป็นของตอนของฝากจาก ท่านผอ.เอมอนภูแดนนะคะ ที่โรงเรียนนะคะ ฝากมาให้ เอ่อลิงลี่เด้อพระราคานี้ คือลอดช่องเนาะค่ะ นี่ก็คือหวานมันม่วงใส่ลูกเดือย ใส่ขิงนะคะพี่น้องหอม ขิงหอนนอนนี่ก็เป็นของเพื่อนข้างบ้านให้มาเมื่อเช้านะคะ นี่ก็เป็นเต้าส่วนนะคะ นี่ก็เป็นของ เพื่อนข้างบ้านอีกมุมหนึ่ง ให้มาคือกันเนาะค่ะมื้อนี้ เรามากินของหวานนำกันเด้อค่ะพี่น้อง หวานเบิดมื้อหวานเบิดเว็นเนาะค่ะนี่คือ เออสำหรับเมนูของลิลลี่มื้อนี้เนาะค่ะเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันโกนนะคะสิบสี่ค่ำเนาะก็เกือบเนาะค่ะ ลิลลี่ก็เกือบบ่ได้เบิ่ง เอ่อปฏิทินว่ามื้อนี้เป็นวันโกนเกือบกำลัง สิปั้นข้าวเหนียวจ้ำปลาแดกตอนใหญ่เนาะค่ะก็คิดขึ้นมาได้ก็ ไปเบิ่งในปฏิทินก็ เป็นวันโกนเนาะค่ะนี่ค่ะคือคำว่าเกือบเนาะคำว่าบุญ เราเคยปฏิบัติมานี่ เพิ่นก็ดลบันดาลใจคือเก่าเนาะค่ะเนาะเกือบอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ เมนูแซ่บๆเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ ลอดช่อง ค่ะขอบคุณทุกการเบิ่งการชมนะคะทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจนะคะทุกความคิดฮอดคิดถึงทุกความฮักความแพงคือเก่าคือหลังเนาะค่ะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทางบ้านไร่บ้านนาหรือว่าอยู่ตึกสูงเทียมฟ้าทั้งพี่น้องเฮาชาวไทยในต่างแดนหรือว่าอยู่ทุกมุมทุกหม่องทุกแจเนาะค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมมาให้กำลังใจลิลลี่คนผู้หายอยู่ทุกมื้อทุกมื้อเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เออมื้อนี้เนาะค่ะ ก็ see you again เนาะค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ